สวัสดีครับแฟนๆบอลทูเดย์ครับนำข่าวสารฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากกันหลังผ่านพรีเมียร์ลีกนัดที่ 4 ของซีซั่นนะครับวันนี้มีข่าวสารยูไนเต็ดมาฝากกันเช่นเดิมท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกหลังผ่าน 4 เกมนะครับแมนซิตี้อันดับ1ครับ12 คะแนนนะครับ อาร์เซนอลอันดับ2ครับ10 คะแนนอันดับ3เป็นนิวคาสเซิล10 คะแนนเหมือนกันแต่ประตูได้เสียเนี่ยอาร์เซนอลดีกว่านะครับอันดับ 4 เป็นลิเวอร์พูล9คะแนนอันดับ5แอสตันวิลล่านะครับ9คะแนนอันดับ6ไบรตัน8คะแนนครับเช่นเดียวกับฟอเรสต์ อันดับ7นะครับ8คะแนนแต่ว่าประตูได้เสียในไบรตันดีกว่าอันดับ8เป็นเชลซี7คะแนนครับอันดับ9เบรนท์ฟอร์ด6คะแนนและก็อันดับ10ยูไนเต็ด6คะแนนครับก็เบียดกันพอสมควรครับไปกลับได้เลยในนัดเดียวนะครับอยู่ที่ว่าทีมไหนจะพลาดท่าหรือเปล่ายังลุ้นได้ยาวๆจนถึงเดือนพฤษภาคมครับวันนี้เรื่องราวที่เอามาฝากกันครับอย่างแรกก็คือสถิติอันยอดเยี่ยมของอเลฮานโด การ์นาโชครับมีข้อมูลออกมาว่าเขาเป็นนักเตะที่ มีค่าเฉลี่ยในการทำประตูหรือแอสซิสต์สูงสุด สำหรับผู้เล่นที่อายุต่ำกว่า 20 ปี ใน 2 ฤดูกาลหลังของพรีเมียร์ลีกนะครับได้ไป 13 ลูกนะครับทั้งแอสซิสต์แล้วก็ประตูขณะที่ตามมาห่างๆคือจอห์นดูรานครับ 7 ลูกนะครับขณะที่อันดับ 3 คือฟาคุโดเบียนาโนเต้นะครับ6 ลูกก็ต้องบอกว่าการ์นาโชร้อนแรงมากๆในช่วงนี้ครับแล้วก็หวังว่าจะพัฒนาต่อไปกับการลงเล่นให้กับทีมนะครับช่วงหลังก็เหมาะเป็นสำรองมากกว่าลงมา เป็นที่เด็ดในช่วงท้ายตอนที่คู่แข่งนั้นอ่อนแรงไปแล้วครับให้อามัดหรือว่าแรดฟอร์ดนั้นบดไปก่อนเดี๋ยวเราดูว่าเทนฮากจะเลือกใช้เขาเป็นตัวจริงในเกมไหนบ้างนะครับเพราะหลังจากนี้เนี่ยฟุตบอล พรีเมียร์ลีกแล้วก็บอลยุโรปรวมถึงบอลถ้วยเนี่ยจะเตะกัน3นัดต่อสัปดาห์แล้วครับหัวสัปดาห์นะครับกลางสัปดาห์แล้วก็ท้ายสัปดาห์แมนยูไนเต็ดเนี่ยมีเกม 19 วันนะครับหงเตะ 6 นัดหลังจากนี้นะครับจนถึงก่อนจะเป็นฟีฟ่าเดย์ในหนต่อไปเดือนตุลาคมวันนี้มาพูดถึง 3 ผู้เล่นครับที่มีโอกาสจะเบียดพี่ๆลงเล่นในเกมกลางสัปดาห์นี้เจอกับบาร์นสลีย์ครับบาร์นสลีย์เป็นเกมคาราบาวคัพนะครับในวันอังคารต่อพุธเวลา 2:00 ตรงนะครับแมนยูไนเต็ด เล่นโอลด์แทร็ฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คาดว่าจะมีการ rotation หลายตำแหน่ง ดูว่าเอาไทยเบนดีผู้รักษาประตูมือ 2 จะได้ลงเล่นหรือเปล่านะครับสื่อคาดการณ์ว่ามีโอกาสเหมือนกันเพราะว่าบาร์นสลีย์เนี่ยเป็นทีมอันดับ 7 ของลีกวันนะครับเพิ่งแพ้ซิดเน็ตมา0-3 เพราะฉะนั้นก็โอกาสจะ rotation มีเยอะอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือแบ็กซ้ายแฮร์รี่อามาสมีโอกาสลงเล่นเหมือนกันครับกับการที่โชว์ฟอร์มได้ดีในช่วง pre-season ที่ไปอุ่นเครื่องที่สหรัฐอเมริกานะครับส่วนอีกคนหนึ่งก็คืออันโตนี่ครับที่ได้โอกาสน้อยมากในช่วงต้นฤดูกาลนะครับเป็นตัวเลือกที่ 3 ของตำแหน่งปีกขวารองจากอามัดและก็การ์นาโชด้วยอยู่ว่าจะลงมาอีกคนหนึ่งผมแถมให้คืออีธานวีดลี่แล้วก็โทบี้โคเยอร์นะครับนี่คือ 3 4 ถึง 5 คนที่น่าจะได้สัมผัสเกมไม่มากก็น้อยครับอยู่ที่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองนะครับติดตามไปพร้อมกันครับในเกมเจอกับบาร์นสลีย์อังคารต่อพุธเวลา 2:00 นมีถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีด้วยนะครับติดตามแมนยูไนเต็ดต่อเนื่องกันไปครับแล้วหวังว่าทีมจะผลงานดีครับขอให้ทุกท่านมั่นใจในการเชียร์ทีมรักของตัวเองนะครับแล้วเจอกันครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามครับสวัสดีครับ